สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฐิฐานะคะ
ชื่อชินชินค่ะ
แล้วสเปคเราเป็นแบบไหน
เป็นแบบนี้
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ
ชอบผู้หญิงแบบนี้ค่ะ
สเปคหนูเป็นแบบโน้น แบบโน้น
เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้
แล้วมีสเปคแบบนี้แล้วเราโสดกันหรือเปล่านะ
โสดค่ะ
สดสดสนิทค่ะ
โสดไหม
แล้วถ้าเวลาจีบเราจะจีบยังไง
จีบก่อนผิดไหมฮะเธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะ
จีบเหรอหนูรู้สึกว่าก็คงเข้าเอาตัวเองเข้าไปใกล้ๆให้รู้สึกว่าแบบเออเขาพิเศษกว่าคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมตอนนี้พี่ถาต้องเขิน ชินๆแบบนั้นด้วย
หรอแล้วมันดูเขินเหรอหรอมันดูเขินเหรอ
ฉันก็พูดมา
นี่คือหนูปะเนี่ย
เปล่า
ถ้าอย่างเงี้ยคนข้างๆเต็มร้อยให้เท่าไหร่
ให้พันค่ะ
อุ้ย
อ่า
อืมให้ ให้สักล้านก็ได้ค่ะ อืม อืม
แล้วก็มุมเลย
แต่แบบนี้
เรียนอยู่ที่ไหนคะเรียนที่ไหน
อันนี้เรียนอยู่ภาพยนตร์รังสิตค่ะ
เรียน คณะวิทยาลัยนะ <laughs> วิทยาลัยนานาชาติเพื่อการศึกษาความยั่งยืนมศวค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เรียนคนละมหาลัยนี่ทำไมถึงใส่ชุดนักศึกษานักเรียนแบบนี้คะ
เพราะว่าวันนี้เรามี
แล้วเราจะบอกได้ไหมเนี่ย
บอกได้ไหมนะ
ไม่รู้
บอกได้ไหมนะ
เรามาทำอะไรกันเลยเราทำอะไร
มาแสดงคู่กันและกัน
คู่กันเหรอใช่หรือเปล่า
คู่กันเลียวไม่ได้แสดงเลียว
เดี๋ยวด้วย
เลียว
เข้ากันเดียว อุ้ย จริงๆนะจริงๆนะ
ไม่สัมภาษณ์เลย
อ่า